คมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยค่ะ ท่านต่อมานะคะ ดรปิยนุช สัมฤทธิ์ นายกสมาคมขนส่งสินค้า ค่ะลำดับต่อมา ลำดับถัดมานะคะ ขอต้อนรับคุณ
คุณสุนี ภูติวณิช นายกสมาคมผู้ประกอบการขนส่งแหลมฉบังชลบุรี คุณจตุพร ลักษณะ ผู้จัดการฝ่ายสื่อประเทศไทย นายกสมาคมขนส่งต่างๆทั่วประเทศ สมาชิกสมาคมผู้ประกอบการขนส่ง
คุณจตุพร ลักษณะ ผู้จัดการฝ่ายสื่อสารการตลาดรถใหญ่ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด คุณอภิชาติ ไพรุ่งเรือง ประธานสหพันธ์การ
ที่ได้สนับสนุนที่ได้สนับสนุนการจัดงานแหลมฉบังโลจิสติกแฟร์ สองพันยี่สิบสอง และการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสมาคมผู้ประกอบการขนส่งแหลมฉบังชลบุรีในวันนี้นะครับ สำหรับท่าเรือแหลมฉบังนั้นนะครับ ก็นับว่าเป็นศูนย์กลางการกระจายสินค้าระหว่างประเทศ ที่เชื่อมโยงเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ด้วยการให้บริการทางด้านการขนส่งทางเรือนะครับ จึงนับว่ามีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับ แล้วก็สำหรับสมาคมผู้ประกอบการขนส่งแหลมฉบังชลบุรีนั้นนะครับ ก็นับว่าเป็น สมาคมขนส่งที่สำคัญมากที่สุดสมาคมหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับ โดยทางสมาคมนั้นก็ได้มีนโยบายหลักในการช่วยส่งเสริมการพัฒนาประสิทธิภาพของผู้ประกอบการโลจิสติกส์และขนส่งสินค้า โดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับ เพื่อยกระดับคุณภาพมาตรฐานธุรกิจขนส่งสินค้าและโลจิสติกส์ให้อยู่ในให้อยู่ในระดับสากลอย่างยั่งยืนนะครับ ผ่านทางการจัดกิจกรรมต่างๆที่เป็นประโยชน์แก่สังคมอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับ สำหรับอีซูซุของเรานั้นนะครับ เราก็
ไพรรุ่งเรือง ประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย คุณจตุพร ลักษณะ ผู้จัดการฝ่ายสื่อสารการตลาดรถใหญ่ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด พลเรือโทนะครับรู้จักชื่อฮีโน่รู้จักอีซูซุมาตั้งแต่เด็กนะครับ ก็เมื่อก่อนเด็กๆเนี่ยก็จอดคันเดียวเปิดข้างใช้ได้เลยนะครับ เรื่องของความปลอดภัย วันนี้มีบูธ
สี่ สาม สอง หนึ่ง รูปหนึ่งนะคะหนึ่งสอง
ส่งบิลให้เดี๋ยวเฮียค่อยโอน ครับ
แล้วค่ะทั้งห้าท่านยังคงอยู่กับเราเลยนะคะ ค่ะลำดับต่อไปค่ะ
อย่างนัดเดี๋ยวเขารอสรุป